สวัสดีครับ มาพบกับช่อง macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม linerangers นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาบาวร็อกนะผม หรือว่าทีมที่ผมจัดไว้ใช้ใน stage หลักระดับยากมาลุยหอคอยนันด่านแรกๆกันก่อนดีกว่านะผมลุยกันที่ด่านที่ 61 กันก่อนเลยครับ ชนะโดยไม่ใช้เพื่อนนะครับผมมาครับลองดูกันดีกว่า แต่ทีมที่ใช้ใน stage หลักระดับยากจะใช้ไม่ได้นะเพราะว่ามันมีดาวินชีอยู่นั่นเองครับ ดาวินชีจะทำให้ภารกิจหรือ quest ของเราไม่ผ่านนั่นเองนะครับผม ฉะนั้นผมจะเปลี่ยนใหม่ครับกลับกลายเป็นทีมที่ 1 เหมือนเดิมครับผมทีมที่เล่นใน PVP แต่ว่าผมจะไม่สามารถปล่อยโคนี่สล็อตได้นะครับผมเพราะว่าโคนี่สล็อตนั้นมีอัญเชิญนั่นเองครับ การอัญเชิญรถ 1 คัน ถือว่าเป็นการปล่อย Ranger 1ตัวทำให้การปล่อย Ranger ที่จำกัด 20 ตัวนั้นมีผลด้วยนะผมทำให้ quest นั้นไม่ผ่านได้นะครับ ฉะนั้นปล่อยได้ทุกตัวครับ ยกเว้นตัวที่มีการอัญเชิญนั่นเองนะผมการอัญเชิญจะนับเป็นการปล่อย Ranger เพิ่มอีก 1 ตัวนั่นเองครับ ด่านนี้มีรถแร่ธาตุ maximum บวก buff ธาตุไฟนะผมลองดูละกันครับ มาครับมาครับ ลองดูสักหน่อยนะครับผม อย่าปล่อยเพลินก็พอครับ อย่าไปกดโดนโคนี่สล็อตก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมตอนนี้ สบายๆนะครับผม ด่านแรกๆน่าจะยังไม่มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม ชิวๆอยู่นะครับ เพราะว่าโทวะก็ข้ามกันรัวๆอยู่แล้วซะด้วยนะครับผมแบบนี้ ที่เรียกโคนี่สล็อตไม่ได้ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ นอกจากมันนับตัวอัญเชิญเป็น Ranger ใหม่ที่เราเรียกออกมาแล้ว ถ้ามันไม่มี quest นั้นก็แล้วไปนะผมแต่ว่ามันมีอีก quest หนึ่งครับ นั่นก็คือ quest อันแรกนั่นเองครับผม quest ที่มันบอกว่าเอ้ยถ้าเมื่อตายเนี่ยมันจะนับว่าเราตายไปแล้ว1ตัวนั่นเองพอตัวสล็อตตายเนี่ยมันนับเป็น Ranger ครับพอ Ranger เราตายปุ๊บก็จะนับ1ตัว quest ก็จะไม่ผ่านเช่นเดียวกันนะครับผมฉะนั้นต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับผมส่วน quest ช่องกลางนั้นผมไม่ผ่านแล้วครับผมเมื่อกี้ลืมดูไปนะครับว่ายังไม่ได้มีตัวปล่อยเลนกลางนะครับเมื่อสักครู่โอ้โหเสียดายเลยนะครับผมเมื่อกี้นี้แต่ไม่เป็นไรครับค่อยกลับมาย้อนทำภายหลังได้อยู่นะครับผมไม่มีปัญหาครับเพราะว่า quest ด่าน 60 ครั้งที่แล้วผมก็ยังไม่ได้ทำเลยนะผมค้างอยู่ 2 อัน เพราะว่าไม่มีเวลาครับ เพราะว่าเกียร์นั้นมันล้นคลังด้วยผมขี้เกียจจะเคลียร์นั่นเองนะครับผมมาต่อดีกว่าครับด่านที่ 62 ด่านนี้นะครับผมเป็นการตัดแร่นะครับผมบวกกับ buff Ranger ธาตุน้ำมาลองดูกันดีกว่านะครับผมเหมือนเดิมครับไม่ต้องปล่อยโคนี่สล็อตน่าจะชนะได้แบบสบายๆนะครับผมโอ้ด่านนี้เป็นแบบกรงซะด้วย ถ้าแบบกรงก็หมูหน่อยนะครับผมง่ายๆหน่อยนะครับผมถ้าเป็นแบบกรง เพราะว่าเราตีกรงแตกได้เมื่อไหร่ก็จบครับไม่จำเป็นต้องรอศัตรูเนี่ยนำแซลลี่ออกมานั่นเองนะผมแบบนี้ก็ชิวๆหน่อยนะครับผมเหลือเลนกลางเลนเดียวครับปล่อยช่วยเลนกลางเยอะๆหน่อยผมจะได้จบกันแบบรวบรัดนั่นเอง ฮึบยังไงซิโอ้โหตัวพวกนี้หลบเก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยหรือว่าเซสนะมันไม่แม่นกันแน่นะครับผมโอ้โหยังหลบได้อยู่อีกนะครับเมื่อสักครู่นี้เซสนะอุตส่าห์ใช้ skill พัดไปเต็มๆแล้วนะครับผมยังหลบกันได้อีก ต่อมาครับตอนนี้ชนะโดยไม่ใช้ item หอคอยบวกกบแดง1ตัวนะครับผมด่านนี้ nerf Ranger ทุกตัวแล้วก็ buff ธาตุไม้นั่นเองนะครับผมเอา item ออกไปแล้วก็ลุยกันต่อดีกว่านะครับ มาครับผม ไหนดูซิจะเป็นยังไงบ้าง คึบไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆ เราปล่อย Ranger ได้เยอะได้ก็ยิ่งดีนะครับผม แค่อย่าเผลอไปกดโดนโคนี่สล็อตก็เพียงพอแล้วครับเดี๋ยว quest จะไม่ผ่านเอานะครับเนี่ย ยังไง โอ้ยฝั่งผมนี่มี Ranger ตายไปหลายตัวแล้วเหมือนกันนะครับเนี่ยมันขึ้นว่าตายแล้วนะผมเพราะว่า quest ลดลงแล้วครับจำนวนที่เขากำหนดนะครับผม โอ้ยังไงซิไปอัดกันอยู่หน้าเลนฝั่งตรงข้ามจะตายไหมครับเนี่ยแบบนี้ ยังไงซิยังไง โอ้ยเลนบนหายหมดแล้วครับผม Ranger เราเลยไปหมดแล้วนะครับแบบนี้ต้องเรียกมาเสริมสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวตัวของเอ็ดเวิร์ดแสงจะยืนค้ำไม่อยู่อ้าวและ quest ก็ไม่ผ่านจนได้ครับตายเยอะเกินไปนะครับผมโอ้โห ถ้าเป็นแบบนี้โคนี่สล็อตก็ไม่มีปัญหาแล้วครับผมก็จะเรียกออกมาเลยแล้วกันครับเพราะว่า quest แรกอย่างน้อยมันก็ไม่ผ่านแล้วนะครับผมค่อยมากู้คืนทีหลังละกันนะครับ พึบกดโคนี่สล็อตไปเลยครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่ามันไม่ผ่านแล้วครับสำหรับ quest แรกโคนี่สล็อตก็ไม่มีผลอีกแล้วเรียบร้อยครับผมชนะไปครับแบบรวดเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับผมมีตัวช่วย stun และสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ ก็ได้ item เกียร์มาพอสมควรครับแล้วก็เกียร์เต็มนะครับผมก็ต้องไปเคลียร์เกียร์กันต่อไปนะครับผม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ด่านถัดไปเลยละกันสำหรับด่านที่64นะของหอคอยอนันต์
A few moments later.
มาครับผมต่อกันที่ด่านที่64เลยครับสำหรับหอคอยอนันต์นะครับผมด่านนี้ชนะโดยไม่ใช้ไอเทมในหอคอยอนันต์จะได้รับตั๋วทั้งหมด2ตั๋วด้วยกันนะครับผมมาลองลุยกันดีกว่าครับ ผมก็ไปจัดทีมมาใหม่แล้วนะผมจากทีมที่ใช้ใน stage ระดับยากก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับปรับตัวที่ใช้ไม่ได้ออกไปออกนะครับผมนั่นก็คือพวกตัวอย่างดาวินชีหรือว่าโคนี่สล็อตที่มี skill ในการอัญเชิญเพื่อที่จะทำให้ทางด้านของ quest ของตัวเกมนั้นไม่นับ Ranger ที่อัญเชิญออกมานั้นเป็น Ranger ที่เราปล่อยออกมาด้วยนั่นเองครับทำให้ quest เราสามารถผ่านได้นั่นเองครับผมเป็นยังไงแล้วถ้าปล่อย2ตัวนั้นแล้วมันอัญเชิญรถหรือว่าก๊อปปี้ศัตรูมาเนี่ยมันจะนับตัวพวกนั้นเนี่ยเป็น Ranger ฝั่งเราด้วยแล้วก็พอ Ranger เหล่านั้นตายเนี่ย quest ก็จะทำให้ไม่ผ่านนั่นเองครับผมเพราะว่า quest มันกำหนดไว้ว่า ห้ามตายเกิน 5 ตัวนั่นเองครับใน quest ที่ 1 ที่เห็นนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่าด่านนี้นะครับผมมีทางด้านของกลไกลดแร่ธาตุ maximum นะครับแล้วก็ nerf ธาตุไฟนั่นเองนะครับผมเปลี่ยนทีมสักครู่แล้วก็เอา item ออกให้เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้ตั๋วกาชา2ใบนั่นเองครับลุยกันดีกว่า ฮึบฮึบยังไงซิยังไง บ้างปล่อยเรนล่างมาก่อนเราก็จัดหนักจัดเต็มคืนไปเลยทันทีนะครับผมพยายามอย่าให้ ranger ฝั่งศัตรูเนี่ยหลุดเข้ามาในฝั่งเราเลยนะครับผมไม่งั้น quest เดี๋ยวจะไม่ผ่านเอานะครับลำบากเล่นอีกรอบนึงนะครับผม พยายามผ่านได้ในทีเดียวก็จะดีมากกว่านะครับเป็นประโยชน์แก่เรามากกว่านั่นเอง แต่การปล่อยตัว ranger ฝั่งเราเนี่ยปล่อยได้ไม่จำกัดนะผมเพียงแค่อย่าตายเกิน5ตัวเท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ ฮึบฮึบฮึบรีบๆปล่อยให้ผมอย่าให้มันเกินเส้นกลางด้วยครับเดี๋ยว quest จะไม่ผ่านเอานะครับผม โอ้ฝั่งเรามีตายไปแล้ว1ตัวด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าตัวอะไรตายไปแต่ว่าก็ต้องผ่านให้ได้ครับผม quest นี้โอ้ตายไปอีก2ตัวแล้วครับผมโอ้ยช่วยซอรี่ได้7ตัวแล้วนะครับตอนนี้เหลืออีกแค่3ตัวนั้นก็จะสำเร็จแล้วแต่ว่าฝั่งเรานี่คือตายไปเยอะครับผมตายไป4ตัวด้วยกันแล้วนะครับผม โอ้ยังไงสิไหวหรือเปล่าไหวไหมไหวไหมครับไหวที่เธอไหวที่เธอเรียบร้อยครับ quest ไม่ผ่านจนได้โอ้ต้องมาเล่นอีกรอบซ้ำนะครับผมแบบนี้โอ้นึกว่าจะผ่านในรอบเดียวเลยนะครับผมไม่รู้ว่าตัวอะไรตายไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ตายรัวๆเลยนะครับผมน่าจะโดนทางหน้าของลำนำเย้ายัวสลับกลับมาแล้วก็โดนฝั่งเราตีกันเองนะครับผมเรียบร้อยครับแต่ก็ชนะได้ตั๋วผ่านไปนะครับผมก็ quest แรกค่อยมาตามเก็บในภายหลังนะครับต่อมาผมชั้นที่ 65 ชนะโดยที่จัดทีมไม่มี ranger สายพลังจึงจะได้รับตั๋ว2ใบครับมาลองดูครับผมเดี๋ยวไปจัดทีมกันจัดทีมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาสายพลังออกไป2ตัวด้วยกันครับเป็นหน้าของเมลิโอดัสกับตัวของทางด้านโทวะนี่ครับที่เอาออกไปทำให้ไม่มีสายพลังครับผมแล้วก็ชั้นนี้ครับลดปริมาณการผลิตแร่ธาตุหรือว่าตัดแร่เองประกอบกับธาตุน้ำโดน nerf นะครับผมลองดูแล้วกันครับว่าจะผ่านหมดทั้ง3อันในรอบเดียวเลยหรือเปล่า ฮึบฮึบฮึบเป็นแบบกรงนะครับน่าจะผ่านได้ไม่ยากสำหรับด่านกรงปกติแล้วด่านกรงนี่ผ่านง่ายที่สุดแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่ต้องโฟกัสที่ว่า ranger เราจะตายบ่อยนะผมเพียงแค่รีบตีให้กรงเราแตกเท่านั้นนะครับฝั่งนู้นก็จะยอมแพ้แล้วเราก็จะชนะทันทีนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าเราตีกรงแตกได้เร็วมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นนะผมอย่างอื่นไม่เกี่ยวเลยนะครับสำหรับด่านนี้พอแตกเร็วก็ quest ผ่านได้ง่ายนั่นเองนะครับผมก็เรียบร้อยไปครับชนะไป ก็ได้ตั๋วมาอีก2ใบเรียบร้อยมาครับด่านถัดมากันจัดทีมโดยไม่มี Ranger สายว่องไวแม้แต่1ตัวครับผมจะได้กบแดงแล้วก็ถ้าผ่านด่านนี้ก็จะได้กบดำอีก1ตัวครับผมไปจัดกันดีกว่าครับผมมาครับผมทีมผมก็น่าจะจัดมาประมาณนี้นะครับผมเอาสายว่องไวออกให้หมดครับแล้วก็ใส่ทางด้านของสายพลังลงไปแทนครับจากที่เมื่อกี้เอาสายพลังออกใช่ไหมครับก็ใส่สายพลังลงไปแทนครับเอาว่องไวออกให้เกลี้ยงนะครับผมผมก็ใส่พลังเป็นตัวของสลามมาครับผมโทวะแล้วก็มีตัวของคิริวบวกกับทางด้านของเมลิโอดัสนั่นเองครับเดี๋ยวลองลุยกันดีกว่าครับผมด่านนี้ nerf Ranger นะครับประกอบกับ nerf ธาตุไม้ครับผมโอ้โห ลำบากแล้วครับเพราะว่าเอาเมลิโอดัสมานะครับผมเมื่อกี้ไม่ได้อ่านนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าน่าจะพอไหวอยู่ครับโดน nerf เมลิโอดัสก็น่าจะไม่เป็นอะไรมากมายครับผมมันก็ยังคงเก่งก็ใช้งานได้ดีอยู่นะครับในปัจจุบันมาลองดูกันดีกว่าครับผมจะไปได้สักกี่น้ำกันนะครับแต่โทวะนี่เอามาไม่ค่อยน่าจะคุ้มเท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามันมาถึงก็โดดข้ามอย่างเดียวเลยนะครับไม่ค่อยได้ตีอะไรเลยนะครับผมนอกจากการ stun ช่วยให้กองหลังช่วยตีเท่านั้นนะครับพอข้ามไปแล้วมันก็ข้ามไปเลยแล้วก็ผ่านออกไปเลยนะผมไม่ได้ช่วยอะไรเราเท่าไหร่นะครับ ฮึบฮึบฮึบเร่งปล่อยตัวสักนิดนึงครับผมเดี๋ยวฝั่งเราจะตายครับต้องเร่งช่วยเพื่อนสักนิดนึงนะครับผม ต้องมี heal buff heal เลือดนะครับผมแล้วก็ buff อมตะช่วยสักนิดนึงครับจากเจสสิก้า ทีมเราจะได้โหดๆหน่อยแล้วก็ชนะไปแบบครบ quest ทุกอันนะผมผ่านครบๆเลยเรียบร้อยไปครับผมโอ้โหแบบ perfect เลยครับสำหรับรอบนี้ด่านนี้นะผมโอ้โห ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับหอคอยนั้นทั้ง6ด่านนะครับเดี๋ยวไว้มาต่อกันอีก4ด่านละกันนะผมในคลิปถัดๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มาตีหอคอยนั้นกันประมาณนี้ผมเอาไป6ด่านก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวคลิปถัดไปจะมีอีก4ด่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย